สวัสดีครับผมหนุ่มนายงามนะครับวันนี้ผมก็จะมา present นะครับสำหรับไอคอนตัวใหม่ของเครื่องดื่มคาราบาวแดงครับกับโปรโมชั่นรวยทั่วแผ่นดินแจกพันยันสิบล้านครับ สำหรับไอคอนตัวนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเฉียงๆเหมือนคล้ายๆปืนนะครับเนื่องเราได้ความคิดมาจากกองทัพที่ยิ่งใหญ่นะครับของทหารนะครับเราก็มานำใส่ในโปรโมชั่นรวยทั่วแผ่นดินของเราวิธีการใส่ก็ง่ายๆนะครับผมลักษณะก็จะเป็นที่ใส่แบบนี้นะครับผมจะมีนะครับที่คล้องแขนแบบนี้นะครับแล้วที่จับแบบนี้ครับนำมือขวานะครับสอดเข้ามา จับให้มั่นนะครับผมแล้วชิดแนวลำตัวแบบนี้ครับมือขวานะครับอยู่ที่ระดับอกหัวใจนะครับทางด้านซ้ายนะครับแบบนี้เลยนะครับถือให้มั่นคงนะครับนี่คือท่าแรกนะครับผมสำหรับท่ายืนตรงนะครับอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับท่ายืนตรง มือซ้ายชิดลำตัวนะครับอันนี้เฉียงประมาณสาม สามสิบองศานะครับสำหรับตัวไอคอนนะครับสามสิบองศาแบบนี้ครับนี่คือท่าระเบียบพักนะครับผมนี่ระเบียบพักแบบนี้นะครับผมลักษณะแบบนี้ครับ นี่คือท่าระเบียบพักนะครับผมส่วนท่าเดินนะครับท่าเดินเราจะเดินแบบนี้นะครับคล้ายๆกับกองทัพที่ยิ่งใหญ่ของทหารเลยนะครับแต่นี่เราคือกองทัพบาวแดงที่จะเดินหน้าแจกมอบโชคกับของรางวัลนะครับกับด้วยทั่วแผ่นดินแจกพันยันสิบล้านครับ อ่านี่เลย แบบนี้นะครับ เข้มแข็งนะครับเหมือนกองทัพนะครับเข้มแข็งนะครับ
บี สิบสองก็คือวิตามินบี ที่มีคุณค่าทั้งราคาแพง
สำหรับทุกๆทีมนะครับที่ได้ไอคอนตัวนี้ไปนะครับผมเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงนะครับอยากให้ทุกทีมนะครับนำซีลผ้านะครับสีขาวนะครับผมเหมือนกับตัวไอคอนแบบนี้นะครับผมมาซีลที่ด้านมือจับแบบนี้นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับแล้วก็ที่ตัวคล้องแขนนะครับทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับผมเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งและยืดอายุการใช้งานของตัวไอคอนครับ
ผู้คนพากันชื่นชมนิยมรสชาติไปทุกชุมชน มีวิตามิน บี สิบสองบำรุงสมองบำรุงเลือดเห็นผล มีสาวบาวแดงบำเพ็ญ